โอ้ ยังอันนี้
พี่น้อง
ฮะ
เดี๋ยวจะพามาชมสิ่งมหัศจรรย์ของเขื่อนลำปาวครับ
ตอนนี้อยู่เขื่อนลำปาวติ
แมนครับอยู่หนาเขื่อนเลยครับ เอาเบิ่ง
มีวะ
เคยเห็นแต่แพะภูเขา
<laughs>
มาดูวัวภูเขาครับ
กาฬสินธุ์มีงัวภูเขา โอ้ย พี่ดอง
บ่ต่ำกว่าร้อยครับอยากบอกอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนสิพาเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆแบบซูม มีวะ งัว งัวล้วนๆได้พี่น้องบ่มีควายผสม
เอานี่ดิ
อ๋อนี่มีผสมอยู่นี่ ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จักโตนี่เฮ้ย
ไม่ต่ำกว่าร้อย
นี่วะ พี่น้องข่อยเกิดมาข่อยบ่เคยเห็นงัวภูเขามันก็ยืนได้มันสั้นป่ะเหนียว
จังว่าเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
วันนี้เราจะไปงานกันที่ อำเภอสหัสขันธ์นะคะเขาก็เลยผ่านมาทางอัน
เขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาว <laughs> เหลิมใช่
สิ่งมหัศจรรย์ของกาฬสินธุ์
ปาด
ภูมิใจนำเสนอเลยนี่
มันเด้อเคยเห็นมันกิ่งตุลุยตุลุยตกลงมาบ่
บ่รู้ว่าบ่เคยเห็นเทื่อแต่ว่าเห็นผ่านไปผ่านมาเห็นประจำ
เอามันคือยางได้เหรอมันชันบักคักเลยเด้พี่น้อง
ชันมาก
มันเป็นคันกั้นน้ำบ่เขาเอิ้นหยัง
ไอ้สันเขื่อนไหม
มันเป็นสันเขื่อน
มันจะเป็นหน้าเขื่อนเลยตรงนี้คือหน้าเขื่อน หน้าเขื่อนลำปาว
เค ยเกิดได้ไงมากก็บ่เคยเห็นงัวมันยืนเล่มหญ้าสั้นปานนี้จักเที่ย
เทียบว่าจะว่า
เอาเจ้าถือดูขอสิขับไปนี่
เออ
อยู่บ่ยะ ไปเบิ่ง
เอิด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 
โอ้ย
เอา วิถียูทูบเบอร์เขาต้องไปให้สุด
ปาดมันสั้นอีหลีเด้เบิ่งสิพามาเบิ่ง
ชันมาก
มันก็ยืนได้วะ เจ้าของมันอยู่ไสฮะเนี่ย เจ้าของงัวมีบ่
เจ้าของ ห้างเทือเขาเจ้าก็ปล่อยเด้ ปล่อยว่ายามมื้อแลงจังมาเทื่อเดียวจังซี้นะ
ปาด
สุดยอดอีหลีเด้พี่น้อง
เงืดตะวันเนี่ยมันก็ยืนได้พุ่น
เอองัวน้อยงัวน้อยตัวนั้น
เพิ่นนั่นบ่ทันหมู่
เออ
นับเบิ่งดูเลย1 2 3
ข่อยว่า
เดี๋ยวพุ่น
<laughs> อิหยังอ่ะ
แมงว่าแล้วเอิ้น ว่าหัวหาลูกหยัง
<laughs>
ไอ้วี่มันแนมหน้าเจ้า นี่มันแนมหน้าพี่เมื่อช่วงนี้มันแนมไอ้วี่ นี่นี่นี่ห้องอีกห้องอีก
เออ <laughs> ป๊าดมันสูงอีหลีเด้พี่น้อง
ข่อยลองไปยืนมึงดูมันสิส้นสบ
ระวังเด้อ แล่นมาเบิดฝูงเด้
ว้า
<laughs>
เที่ยเขื่อนลำปาวผู้บ่าวขนาดพอเจอ
พอ200วะ
น้องยังละมาบ่ฮอดดอก
ประมาณ 100กว่าอย่างเนาะ
แม่นอันนี้คือบ่นับรวมที่มันเนี่ยอยู่หุ่นพร้อมไหม
อยู่ฝั่งทางคุณก็มีเด้
อืม งัวผู้ใดงัวเจ้าเดียวบ่นี่
เจ้าเดียวครับคอกเดียว
นี่ว่ะ หลายแท้ ท่านบักคักเด้
สั้นอีหลี
แต่เฮาบืนขึ้นกับพ่อแห้ง แม่
ย่างไปเบิ่งน้ำเขื่อนปะ
ใส่
ขึ้นไปเบิ่ง
ดิว ว่าท่านเดี๋ยวหอดงานอยู่ ป๊าด เมื่อยเด้อคันสิมายางขึ้นจังซี่ อย่าหาทำ ป่ามันเมื่อยมันสิมันบ่มีแห้งอันไปล่ำมื้อแลงนะ
เอ้ยอู้
ขาตึงไว้แล้วนี่
มันวิวดีอีหลีเด้ พูดเขาเจ้าจอดถ่ายรูปไปเนาะ
ถ้าลูกกระจ้างแล้ว เนาะจะมาเบิ่งห้อยนี่
ฮะ
แม่นพันหมื่นนี่นี่นี่ ห้อยตีนงวดนี่
ให้เรามืนลงดิ
เออดีเดี๋ยวนี่ มื่นตัวสั้นป่านนี้
เออ
เนื้อนี่
เดี๋ยวพายางไปเบิ่งน้ำเขื่อน
โอ้ยอย่าส่วนกูเด้อกูแลนบ่ได้ดี
ป๊าดมันสั้นอีหลีเด้
เมื่อยเด้ มาแล้วมาแล้วเริ่ม มาแล้ว
มาชนหรอก
โอ๊ย
อู้ อู้ วิวสวยมากเลย มาแล้ว
คนบ่ได้ออกกำลังกายจังไหนจะพามาปีนภู
ว้ามันสั้นหมดแห้ง ปื๊ด จอย วิวแบบชมวิวแบบพาโนรามาเลย โอ้เมื่อย โอ้พี่ทางพี่กับบักไหล
เด้อบางคนนะ คลิปแรกๆเปียกหมดแล้ว โอ้ย ขาตึงไปแล้ว
<laughs> เมื่อยวะ
สิไปล่ำเดี๋ยวยังแล้วมันก็ปวดขาตัวไปยืน
โอ้เจ้าของ อยู่ตั้งไกลพุ่น
แม่ ขาตัวหน่อยมึงเลย
ปื๊ดบรรยากาศไหม
เธอเบิ่งสั้นบ่สั้นให้พี่น้องเบิ่ง ไม่ไหวพอแล้ว
มันเจ้าเบิ่ง
สั้นอยากบ่เจ้าว่า
มันแรงจมมันนี่
ป้าปวดขาขาตึง
ปื๊ดวิว
ไอ้ขับรถถึงมาหาจะบ่นี่
ชมวิวแบบพาโนรามาป๊าดงามครับ ไปลง
ฮะ เดี๋ยวป้าปวดบีแค่ โอ้ยมือนั่นอีกฝั่งหนึงกับมี่
ก็ยังว่าบอกไรมา
ซองว่างมัน
ไปเดินไป
ไปสะอ่อนงัวเพิ่นหลายหลาย
อันนี้คือหน้าเขื่อนลำปาวเลยนะครับผม
ก็อยากรู้ว่ามันมีแบบ มันก้าวผ่านแล้วแบบ มันปีนตะลุยตะลุยลงเนาะ
มีกัน โอ้เหมือนมันเท่าอยู่
ขาปวดขาแห้งขาตึง
ผู้หลังงานเท่า
ไหน
ตัวหนาคน
พุ่น
ฝากเออฝากฟัง
บรรยากาศดี
เบ้ย
เย้ เขาเย้ ไปแล้วคุณ
ไปแล้วครับ
บางนึงมันอยู่อ่างนี่ดู
เออ
เท่ายางมากกับอัน มันยางไป
หลายแห้ง
แม่โลด
ไปเฮาลง
มาเบิ่งตอนลงอีก ลิ้นหัวหน่อยเดี๋ยวบอกเมียมันไปไหนวะ มา
แม่มันไล่สวดแล้ว
มา ลูกมา ว่านี่หัวก็ออกว่านี่น้องมันอยู่ไหนวะ
น้องมันก็สิกินเบิดตัวคน
โอ้ยโอ้ยว้าอ้วนตุ้ย ว่าตัวนี้นี่อ้วนแห้ง มา
เลียนเลียนป้าคือเลียนคล่องเลยวะ
คล่องโลด
ป๊อด
คุณนี่คล่องโลด
ปวดหน้าขาบ่ครับ
ป๊าดบีแข้งข่อยเด้อ
วันนี้พรเจ้า
บีบอกข่อยเด้อมาแรง
เจ้าคือสู่ชีวิตแท้ ค่อยดี
เขาบ่เคยเห็นนักเทียเขาบ่เคยเห็นงวบภูเขา
มื้อแลงค่อยออกจากเบิดคืน
อ๋อพี่น้อง ขาตึง มันบ่ได้ว่อมก่อนแหมอยู่บ่อยู่ก็พากันจอดจึก ลงมาเบิ่งโอ้หลายอีหลีเว้ยเป็นร้อยเนาะ
โอ้แม่
ใครบ่ตื่นเต้นก็ลองเบิ่งแล้ว โอ้ย
ปื๊ดตรงนี้
เบิ่งห้อยตีนเราหมื่น
ห้อยตีนเราเหมือนติขลาดเหมือนเนาะ
<laughs> อ้านี่ตัวนี้ แม่ แม่ มา
แม่นมาแล้วแม่นมาแล้ว
ไป
นั่นแหมเห็นบ่นั่นเร็วเลียนเลียน
อุ้ยแม่มันตัว
เลียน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 
แลนบ่ได้มันเป็นหิน มือลงนี่เฮ็ดจังใดแผลเก่ายังบ่หายอยู่นี่
แม่มันมาเจ้า
เอา
เจ้าสิไปแม่แม่
งัวแม่ งัวแม่
เออ เจ้าสิไป
มาแม่ เก่งบ่มาแม่
เออ
ไป
สัวครับคนอย่างมาซัว
มาเลย
เออ
ฉันบอกลูกแล้วเนาะสิได้น้องไปออม
ป๊าดพวกนี้ว่ามันดอกเห็ด
มา ห่วย คือทางดังฮึบๆแต่
ไปไปเล่นเล่นเล่น
โอ้ย
เอา
เคยมีไอ้
โอเคพี่น้อง
ใครผู้ใดอยากมาเห็นงัวภูเขากับมาอยู่สันเขื่อนลำปาวเด้อพี่น้อง
ช่วง ประมาณ4 โมงแลงเนี่ยมันสิเพิ่นสิปล่อยงูเอา
เนี่ย สันเขื่อนลำปาว โอ้ยขอเมีย เขาบ่ทันได้กินข้าวเด้มื้อนี้
เออ ไปปีนไป
นี่เด้รัวเข้าบ่อยเจ้า
เออสู่ชีวิตคัก ตัวนั้นเป็นในตัวนั้นตัวอยู่ในรถ
ไปถามข่าวเบิ่งนึง หัวเฒ่าดอกอะนะ
ตัวลงมากินหญ้าอุตส่าห์ปล่อยเลี้ยงไว้นี่
หัวเฒ่าเราเรียกเกลือแหล่อยู่
บ่
โอ้ยเมื่อย เมื่อยมองบืนขึ้นโน่นขึ้นไปเฮ็ดหยังก็บุ
สั้นบ่คักพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ได้บ่ได้ถ่ายรูปจ้อย
เออ ไปแล้ว
ถ่ายรูปกับงัว ไปแล้วพี่น้องพ้อกันมื้อแลงอยู่ ไส
สาสคัน
แล้วเจอกัน เหียงเลยนะ แม
คือบ่
่
ลงไปหาหมู
คือบ่ห้องหาหมู
อันนี้แพะภูเขา
<laughs>
ไป
ไปแล้วพี่น้องพอกันมื้อแลงค่ะ